ជម្រាបសួរ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเกษตรเลี้ยงตนครับ นี่ก็สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ นี่ก็ขอมาดูน้ำนะครับ หลังบ้าน เพราะว่าเมื่อคืน <laughs> ฝนตกอีกครับ <laughs> นะครับ ก็ถามว่าหนักไหมก็ไม่หนักนะครับ แต่ก็เรื่อยๆนะครับ ทั้งคืนครับ ตั้งแต่ 3 ทุ่มนะครับ จนถึง โอ้ เช้าเลยครับ ช่วงประมาณตี 4 ตี 5 นะครับ นี่ก็ 6 โมง จะ 7 โมงแล้วนะครับ ดูครับบรรยากาศ มืดอีกแล้วครับ ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าวันนี้นะครับ เพราะว่าดูข่าวเมื่อวานที่บุรีรัมย์นะครับ ตกหนักมากนะครับ <laughs> ก็น้ำก็ลดลงแล้วนะครับ วันก่อนนะครับ ผมมาดู แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ ก็ลดลงอ่ะเนี่ย ตรงถนนตรงนี้นะครับ ไม่มีน้ำไหลตัดผ่านแล้วนะครับ แต่ฝนตกเมื่อวานนี้ครับ วันนี้ดูครับ <laughs> ท่วมอีกแล้ว เริ่มจะท่วม มีน้ำตัดผ่านนะครับ 2 วันที่แล้วนะครับ แห้งแล้วนะครับ ก็คือไม่มีน้ำไหลตัดผ่านแล้ว แต่ว่าพอฝนนะครับ แค่นั้นเองครับ มาอีกแล้วน้ำ เร็วนะครับ ฝนปุ๊บมีน้ำปั๊บ ประมาณนี้ครับ ไป เราพาไปดูทางด้านโน้นนะครับ ปลาก็มาเล่นน้ำครับ น้ำไหล นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหรือเปล่าอีก ถ้าน้ำไหลช้าก็ ไม่สิ ต้องบอกว่าถ้าฝนไม่ตกสัก จากวันนี้เนาะ ไปจนวันที่ 2 นะครับ ตุลา วันที่ 2 ประมาณ 10 วันนะ ประมาณแห้งไปประมาณสัปดาห์กว่าๆ 10 วันประมาณนี้ก็น้ำก็น่าจะลดเร็วกว่านี้ครับ เพราะนี้ก็ขนาดแค่ไม่ตกประมาณ 3-4 วันก็ยังถือว่าลดลงเร็วเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ตกสัก 10 วันนี่น่าจะแห้งกว่านี้ หรือว่าน้ำลดมากกว่านี้นะครับ <laughs> ดีที่ว่าน้ำรดเร็วแปลงหญ้าผมก็เลยไม่ค่อยได้รับผลกระทบแต่ว่าก็เริ่มเหลืองๆแล้วนะครับ วันนี้จะต้องตัด แต่ต้องดูฟ้าฝนนี่ครับ เนาะ เราไปดูทางด้านโน้น โอ้โอ้ลื่น ข้าวก็ตั้งท้อง แล้วนะครับใกล้จะออกรวงแล้วนะครับก็น่าจะไม่เกินกลางเดือนนี้นะครับได้เห็นแน่นอนนะครับข้าวออกรวงนะครับ อาจจะประมาณนี้แหละ โอ้โห ไปผมพาไปดูตรงที่หนูมัน กัดกินนะครับ นี่เป็นนาดำครับ เนี่ย ครับ เดี๋ยวก็ออกรวงแล้วครับไม่นานนะครับเนี่ย สังเกตจากต้นข้าวได้เลยนะครับ นี่ครับ ดู <laughs> โอ้นี่ครับ <laughs> คือน้ำมันหนุนไม่ถึงคือเราต้องการให้มันแห้งด้วยแหละครับนะแล้วน้ำมัน เฮ้ย ข้าวดอกมะขามมา ออกรวงแล้ว แต่อันนี้เป็นข้าวมะลินะครับแต่ข้าวดอกมะขามที่ออกรวงก็คือเมื่อก่อนตรงนี้นะครับ ผมปลูกข้าวดอกมะขามเอาไว้ ผมปลูกแค่ป้าให้ข้าวพันธุ์มาแค่ เล่าให้ฟังก่อนว่าป้าให้ข้าวพันธุ์มาแค่หนึ่งหยิบมือนะครับ หนึ่งหยิบมือนะผมปลูกตรงนี้ได้ประมาณ100 กิโล ผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ปีแรกเลยนะครับปลูกปุ๊บได้100 กิโลเลยงงเลยครับแค่หยิบมือเดียวนะ ปลูกได้100 กิโลโอ้โห มันก็งงเลย <laughs> ข้าวมาได้ยังไงแต่โอ้ ที่ผมทำปีแรกอะสวยจริงครับแต่ปีที่แล้ว ไม่ค่อยได้ครับน้ำท่วมมันล้ม น้ำท่วมนะครับท่วมแบบมิดเหมือนที่เราเห็นวันนั้นนะครับมิดเลย แต่ข้าวมันออกรวงแล้วไงครับมันคือมันใส่ เม็ดข้าวไม่ได้นะครับ ใส่เม็ดข้าวไม่ได้มันใส่น้ำนมไม่ได้แล้วก็ทำให้ ข้าวมันเน่าไปเลยครับโอ้ก็ได้แค่ข้าวพันธุ์กลับมาคืนประมาณ2 ถุงปุ๋ยนะครับ ก็ประมาณตีไปแล้วก็60 โลนะครับโดยประมาณ นี่จะต้องตัดให้วัวให้น้ำลดกว่านี้ก่อนเดี๋ยวจะตัดให้วัวดีกว่าตรงนี้ เดี๋ยวถ้าไม่ตัดนะครับเดี๋ยวหนูมันจะเข้าไปแทะไปเรื่อยๆไปข้างลามไปข้างในเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้าวเหนียวที่สวนที่ผมดูแลที่นู่นนะครับ แล้วก็ไปดูคันนาด้วยว่ามันหักมาอะไรตั้งแต่วันที่พายุเข้าก็ไม่ได้ไปเลยนะครับ เป็น 10 วันแล้วเนี่ย นี่ก็ผ่านมาปกติประมาณวันพุธวันพฤหัสใช่ไหมที่ผมไปฉีดปุ๋ยทางใบไปใช้ปุ๋ยอาหารเสริมให้กับเขาเนาะทางใบนะครับ ทุกสัปดาห์ แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคือผม เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าสัปดาห์ที่ผ่าน วันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมา ผมไม่ได้ไปเพราะว่ามันฝนนะครับ ก็เลยไม่ไปดีกว่านะครับ เนาะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เป็นสั้นๆ พูดคุยยามเช้ากันแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม